มาโทษพี่น้องเลยมองปลูกกล้วยพี่น้องนี่ยค่ะเดินทางไปเมืองน้องพี่น้องเลยพ่อหน้าพ่อตากันอยู่ที่เมืองน้องเด้อเอฟซีเมืองน้องกะถ้าเห็นกะทักได้พี่น้องตอนนี้ยังประทัดฮอตเลี้ยวน้องคัะโอ้ยโอ้ยพี่น้องไอ้ผูกที่ใส่มือโอ้โทพี่น้องไอ้เลืกขนาดได้นี่ฮะลงไปฮะคอยลงไปชุดชายตาผมได้ะต่ายาอันงนู้นตั้งนู้นเลยดี่เนาะรถท่านี่บึ้นขนาดเลยเนี่ย เล็ดสองเป็ดสองขึ้นพูอ้ะอันเดียวก็คิว่าบื้นคือนันตะพักโครแมไปเอาของเลยแะไรป่คมสูงคมสั้นสามล้านอันนี้ นี่มาหอดจอดถึงไปทีพ่อไอ้พี่น้องเปทีก่อนอื่นกะสบายดีอีกแค่นึงพี่น้องมาในกะคำอลไรนี่เนาะคอยคำแมนแมนตอนนี้ก็เที่ยงอะไรนีงเอาให้ดีๆนะเช่ารถขึ้นเรือแต่เก่าในิเขาเรือขึ้นรถเอาให้ดีๆนะว่าสันตอนนี้กะเรือกำลังมาเทียบ ไปบานนี้พี่น้องครั้งแรกในชีวิตบันนี้ฮะอ้าวจะได้บันนี้อ้าวใจเย็นเย็นมาเอกมามามา เนการโอเคเนาะโอเคสดีมาอีกอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะให้ตลอดปลอดภัยได้พี่น้องเอ้ยให้เดินทางไปโดยความสวัสดีภาพพี่น้องเลยยังอีกยังอีกท่านึงเด้อยังอีกเด้อยังยังขาคือถึงเด้ทางไต้ทางไต้ทางไต้ยังไกลมาดู ไปจังไงบัดนี้บัดขามากกับชิมาเอ็นมาในอีกแล้วนี่เนาะแม่นบอกขามากกับชิมาเอ็อีกเนาะถ้งลุมบมเดิร์นทิร์เทิร์กบุ้เดะเราบอกแม่นเทิร์กบุ้นเราสี่ิไปอัจฉริยะมีมีขัวนันนะบัดนี้มาหอดมาจอดถึงดินที่พ่อพี่น้องเลยพี่น้องเซดาพี่น้องเลย เจอน้องเมันบอกาวได้นว่าคือเป็นคุ้งค่รถอให้มรถอยมาจ้างรถอื่นเลยได้จุกไเสืออเดินลันเด้ออยอยอ้าสู้ๆอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคนมึอน,นี้จะเอารถนี้ ขึ้นกี่เฮือพี่น้องเลยมือนี้ําดขึ้นเฮือแต่กาวเอาเฮือขึ้นรถเนาะแต่กาวเอาเฮือขึ้นรถมือนี้จะขามไปบ้านมุ่งบ้านหนึ่งพี่น้องเลยบ้านปอวาชันครั้งแรกในที่ในชีวิตที่มาที่นี่พี่น้องครั้งแรกครั้งแรกแมนแมนมาหอดเชยาน้องโดยสบายดีเอา ทำไัยเอาคากได้สัพเพสเพสเพสเต็มที่โค้งบางนี่ทุกคนอยู่นลำเจ้าได้ <c oughs> ป่ะโอย้ยพี่น้องเลย <c oughs> ชูชูพี่น้องเพื่อจะได้แต่ละคลิปเพื่อจะได้แต่ละช็อตนี่โอ้ยลำบากลำบ่นพี่น้องเลยธ <c oughs> ุระกระดานลงขึ้นลายขนาดมันหนีเบุดเป็นตื้อเอาบัดนี้มาฮอดจอดถึงไป็นที่ย่อพ่อยพี่น้องเลยก่อนอื่นกะสบายดีอีกเท่นึงพี่น้อง มาในการทำอลไรนี่เนาะค่อยทำแม่แม่ตอนนี้ก็เที่ยงเลยโด้ดีดีเลยเอาให้ดีดีนะแถวรถขึ้นเพื่อแต่เก่าในเขาเอาเพื่อขึ้นรถเอาให้ดีๆนะว่ากันตอนนี้ก็เพือกำลังมาเที่ยงเอาขึ้นก่อนก็นได้ ไม่ต้อไปถ่ายยางยังจะได้ถ่ายไปไปน,นี้พี่น้องครัง้งแรกในชีวิตบบดน,นี้ฮะจะได้บับน,นี้ เย็นเย็นมาอีกมามามาอโอเคเนาะโอเคบอหรอมาอีกผมอ้ยอ้าวพี่น้องเลยเนาะให้ตลอดบอดไพ่ได้พี่น้องเลยให้เดินทางไปให้โดยความสวัสดิภาพพี่น้องเลย ยังอีกเด้อยังยังถาขึ้นไกเลยทางไตทางต่าไ,ไยังไห <c oughs> ากฤเริ่มต้นให้พี่น้องเอ้ยนี่่ะเซละน้องพี่น้องเอ้ยมันนี่ะเซละน้องเมืองน้องแข้งสวันตเขีพี่น้องั้งเลขไปไปมาหนึ่งเดินท้าง ออกเลยไปนึกว่าเขาหลีนอะไกินพุ่นแลงไปหน่อยถึ้นพุ่นแต่ยังมีคันหนึ่งนะ้กำลังจะรอมาใส่บทการอยู่ ไบัตรบัตขามากัจฉมาเอ็นมา้าอีกนล้วนี่เนาะแมนบอกขามากัมาอีกนเนาะท่านุมบริเวณงเึ่กุดอบอกมแม,นแนมก่นทึ่งบนเราสี่ไปอจถบามีมีขัวนะนนะ จอดถึงพี่พ่อยพี่น้องเลยน้องเสซดาน้องพี่น้องเลยเซดาน้องน้องแล้วใช้บริการเครื่อบักมันบอกข้าววได้หนอีกว่าคือเป็นคุ้งค่ะเด็กดูหัแห้งหัวแห้ง ขดลดลงเมื่อกี้นี่เน,ะน,น,นาะเดี๋ยวเพิ่นแบ่งก่อนแบ่งก่อนเดี๋ยวมันตกคุมบ่ยันตกคุมต้องขดตั้งทือง,งพี่ลงไป ให้มันต่ำลงไปอีกคอดจะถึงลงมาหยู่ออกมารถควายมนต่างลงอื่นเลยควายได้ฉุกไร้เสืออะเนาะ้อยเด้อลันเดอคอยคอยเอาสู้

ไปยเฮ้ยเตอร์ไหร่ถ้าจะยังไปจ่ายหรอเ่อไร่มันนั่นแหละได้เดียวขอบใจเด้ออ่าเพื่อสิฮอดหมู่บ้านนี่ยังไกลบ่อาจ้าจากนี่ไปนี่จากจกกิโลกว่ากำลนเหาแล้วขันว่าเจ้าสิญญาลงมาอีกเจ้าสิญญากลับขึ้นไปอีกพระเวทอีกอันแม้ก็จะถ่ายเจาขึ้นมา โอ้โตขันลำพังเขาในี่ยังอยู่ปันนี่เนาะหนาปันนี่ลำบากก็คือใบ่ได้เลยจะเหม่นลำบากคัดอันนี้แล้วเพิดเอินว่ามาเขตทุละกระดาษเนาะทุละกระดาษได้ดีได้หนิได้ป้าตัวป่วยไม่ตัวเขาข่ะพี่น้องไอ้พวกอัดพี่อ้าวบ้านนี้พี่น้องเลยมาเปิดประเนี้มาเบิกประเพณีประจำหมู่บ้านบ้านนี้พี่กองครับเคยพี่กองครับเคยพี่น้องเลย เคยเพื่อนนั่งถ่าอยู่ใน,นแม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 นคูณนองถ่าก็มีเมื่อยเคยนี่คือว่าไม่ได้เห็ดกินพี่หน่อยมีแต่นั่งถาก,กินอย่างเดียวเ,ยาเนาะขอหอยาดเดืนนเ่อหน่อยเด้อ not be now if the helping one เป็นทีนเป็ี่นที่คลองเนาะเปี่นที่เป็นคลองที่คลองประจัาหม,มู่บ้านปนระจัพืชเผา soi bên lấy cái đó? mau mau nhìn đâu? Không bồi đó. Tí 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 ừ, đây Học bồi lên mọi đường này đó lên món ở đây không có không có mặt lấy đó ở đây không có mặt lấy món ở đây không có mặt lấy không có mặt lấy món ở không

Hãy subscribe con kênh Ghiền Mì nào Để không bỏ à những video hấp dẫn